สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้านะคะ วันตอนนี้หิมะกำลังเริ่มตกปรอยๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะ เห็นดวงอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ขึ้นไหมคะ ฝั่งนู้นนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นนะคะ แต่ว่านี่ก็ยังพอเป็นหิมะเยอะอยู่นะคะ ที่แบบตกเมื่อวันก่อนนั่นที่กระหน่ำตกทั้งวันทั้งคืนค่ะ นี่ไงคะ แล้วก็ถ้าคนเดินก้าวตุ้งลงไปนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เป็นหลุมเลยนะคะ สนุกดีนะคะ แต่ก็เย็นดีค่ะ แล้วก็เช่นเคยนะคะ กำลังจะพากันออกไปซื้อของที่ตลาดนะคะ หรือซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ วันนี้ลบสิบสี่องศานะคะ ตอนนี้ คิดว่าเมื่อเช้าเองคิดว่าแค่ไม่เท่าไหร่เองแต่ กำลังจะกลับมาอีกแล้วค่ะความหนาว ลบสิบสี่นะคะ ตอนเช้านี้กลับไปค่ะ บอๆไม่คงไม่หนาวกว่านี้แล้วล่ะค่ะ ดูนะคะ รถจอดแล้วก็หิมะก็นี่แหละค่ะ ปกคลุมไปด้วยหิมะใช่ไหมคะ ที่จอดรถ เป็นช่องจอดรถที่แบบลำบากนะคะ บางที เพราะหิมะขึ้นสูงมากเลยนะคะ จอดจริงๆก็คือจะครึ่งล้อรถอยู่นะคะนี่ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาที่ห้างสรรพสินค้านะคะ เพราะว่าแกจะเอาลูกกุญแจที่มาปั๊มเมื่อวานนะคะ มาให้ช่างดูนะคะ กุญแจรถนะคะ เขาปั๊มยังไงไม่รู้ค่ะ มัน สตาร์ทไม่ได้เลยค่ะ คือแค่เข้าไปก็บิดไม่ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เขาเปิดสิบโมงพอดีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็กำลังจะ ไปซื้ออาหารแมวให้ลูกสาวนะคะ สักสองกล่องไว้นะคะ เดี๋ยวค่อยแวบขึ้น ช่างเขาจะลงไปดูให้มั้งคะ เห็นเขาถาม เลขทะบงทะเบียนรถอยู่นะคะ ก็ต้องไปเทสละค่ะ เมื่อวานช่างทำแบบรีบมากเลยนะคะ กุญแจรถนะคะ ไม่ใช่กุญแจบ้านที่ได้ปั๊มแบบง่ายเหมือนกุญแจบ้านเรา นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านที่จะมาซื้ออาหารแมวแล้วนะคะ แต่ว่านี่นะคะ แกจะมาดูอันอันอื่นก่อน เห็นไหมคะ ของเล่นน้องหมาน้องแมวนี่คือ น่ารักนะคะ ดูสิคะ ของเล่นเขาตึมเลยนะคะ นู่นละค่ะ โอ้ยน่ารักมากเลยนะคะ ถ้าใครเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนี่ หมดเงินไปเพราะหมาเพราะแมวนี่แหละค่ะ รู้แล้วค่ะจะจะมาดูไอ้นี่ที่เหมือนแบบทุกบ้านต้องมีเหมือนเป็นเหมือนสัญญาณแบบ เตือนภัยนะคะ อันนี้ก็ ที่นี่เอี้ยงก็เคยได้เรียนนะคะวิเห็นไม่ใช่สิคะตอนที่เป็นนักเรียนนะคะ ครูก็ก็ให้ดูนะคะวิดีโอเกี่ยวกับการใช้ตัวนี้ อันนี้ติดตามบ้านนะคะ ดังปิ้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 งปะคะถ้าแบบเหมือนไฟลัดวงจรหรือว่าอะไรนะคะ ก็เหมือนบ้านเรานะคะ แต่ว่าที่นี่เขา ซื้อมาทำเองได้เลยนะคะ เขาขายทุกอย่างจริงนะคะ นี่นะคะ ขายพวกดินพวกปุ๋ยด้วยนะคะ แล้วก็มีนี้เลยค่ะ กระถางต้นไม้ก็มีนะคะ แต่ยังไม่เยอะ แล้วเราก็จะไปนี่แหละค่ะ มาแล้วค่ะ มาถึงอาหารน้องหมาน้องแมวแล้วนะคะ ดูนะคะ ของเล่นน้องแมวน่ารักไหมคะ มีปลาทูด้วย นี่นะคะ อาหารแมวเชื่อไหมคะ เคยซื้อยี่ห้อนี้ไปใช่ไหมคะ นางไม่กินนะคะ นางจะต้องกินแต่ยี่ห้อนี้นะคะ นี่นะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ แล้วก็ต้องเป็นสี แต่ว่าเขาเปลี่ยนแพ็กเกจเหมือนกันนะกินเฉพาะยี่ห้อนี้จริงๆนะคะ ลูกสาว ซื้อยี่ห้ออื่นไปให้กินนะคะ มีอย่างอื่นหมื่นแสนนะคะทดลอง นางไม่กินสักยี่ห้อค่ะ ซื้อไปเสียตังค์ทิ้งนะคะ เลือกจริงๆเลยนะคะ เลือกเหมือนแม่มาเลยนะคะ เรื่องกินนี้ ตอนนี้เราก็กำเรื่องกำลังจะไปที่ร้านเอเชียนะคะแต่เป็นร้านของคนจีนนะคะ เฮ้ยวันนี้แดด มีแสงแดดนะคะ ทุกคนพระอาทิตย์ที่นี่ ทำงานแล้วนะคะ ไม่นอนหลับ ไปที่ไหนก็สวยนะคะ ตอนนี้นี่ นี่นะคะถึงแล้วนะคะ ร้านเอเชียอีกร้านหนึ่ง ทุกที่เขาจะมีอยู่แบบที่ละร้านสองร้านนะคะ อยู่แบบคนละเขตนะคะ ก็เหมือนบ้านเราถ้าเป็นที่กรุงเทพก็จะเป็นพวกบางกะปิบางพระ พระโขนงบางนาประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ นะคะ นี่เป็นอีกห้างหนึ่งนะคะ การตกแต่งก็จะแบบคนละสไตล์ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ก็ภายในตึกนี้ก็จะมีหลายๆ ห้างนะคะ นี่นะคะตัวเองก็จะเลี้ยวขวาไปนะคะไม่พูดผิดค่ะเลี้ยวซ้ายค่ะเลี้ยวขวาไม่ได้ค่ะ เลี้ยวซ้ายไปแล้วก็จะเจอนะคะ ร้านเอเชียอยู่ขวามือนะคะ เราก็เข้าไปกันเลยนะคะ เข้าไปค่ะ อันนี้เป็นร้านเอเชียแต่เป็นร้านคนจีนนะคะ ยังก็มาบ่อยนะคะ มาซื้อพวก บางอย่างนะคะ อันนี้ถ้าไม่บอกก็นึกว่าอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ <laughs> ว่าแต่ว่ายังจะซื้ออะไรดีเอ้ยแก้วมังกร ลูกเล็กจุงเบย มะละกอ เฮ้ย มะละกอก็ราคาเท่ากันนะคะ อืม เห็ดมาเอาละค่ะ มาดูฝั่งอันนี้ดีกว่าก็บอกแล้วค่ะ ก็ประเทศไทยย่อมๆนี่แหละค่ะกงมีกงมีเกี๊ยว ดูผักดีกว่านะคะยังดูก่อนนะคะ ค่อยว่ากันใหม่อ้าวค่ะ ในตู้แช่มีหมดเลยนะคะ ที่สะดุดตาก็คือนะคะข้าวโพดเอ่ย อุ้ยข้าวโพดอ่อนก็มีนะคะ แต่ซื้อไปเยอะก็อย่างว่าค่ะ กินคนเดียวต้องหาซื้อที่มันน้อยๆดีกว่า พริกยังจะเอาพริกดีไหมคะทำไมมันมีแต่ถุงใหญ่ ไม่มีถุงเล็กให้เอี้ยงเลย เอี้ยงก็ไม่ได้ให้คนกินพริกเก่งนะคะอ่าฮะ กิมจิเอาแล้วค่ะ ผงทำกิมจิของเขาเองเลย เฮ้ย น่าสนนะคะนี่ ว่าไปไอ้เรื่องอย่างเงี้ย ชอบชอบซื้อนะคะ แล้วก็ คือแปลว่าทำไม่ทำอีกเรื่องหนึ่งนะคะโอ้ยมันม่วง ม่วงม่วงม่วง เฮ้ย นี่นะคะเขามาไกลไหมคะ ทุเรียนนะคะ ทุเรียน ทุเรียน ปอเปี๊ยะเป็นห่อแล้วก็มีนะคะ วันนี้ได้เยอะเลยนะคะ มาชมร้านจีนนี่ อ่า เห็นแล้วก็นึกว่าอยู่ประเทศไทยนั่นแหละค่ะ ไม่ใช่อยู่เมืองจีนหรอกค่ะ เอ้ยไม่ใช่อยู่ที่ฟินแลนด์หรอกค่ะ เดี๋ยวยังขอเดินดูก่อนนะคะ นี่ไงคะแผนกเครื่องเขียนก็น่ารักไปหมดเลย อุ้ย ว่าให้แผนกนี้ตกเรื่องสักหน่อยหนึ่งนะคะค่อยว่ากันนี่แหละค่ะยังมาซื้อผงรากบัวนะคะ เพราะว่าบางอย่างมันก็จะมีขายไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละที่ที่เป็นร้านเอเชียนะคะ ถ้าเป็นร้านของคนจีน ก็มีนะคะ แต่ถ้าเป็นร้านของเวียดนามที่ยังไปซื้อยังไม่เห็นมีนะคะ มาเอาเลยนะคะเขาลดตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของยังก็จะหมดแล้วด้วย อันนี้ก็เพื่อนก็แนะนำมาให้กินเหมือนกันค่ะยังดูอย่างอื่นก่อนดีกว่านะคะ เห็นไหมคะ ชาชง ชาเชิญมีหมดนะคะ ยังจะเอาอะไรไปเอ่ย แต่อันนี้นะคะน่ารักมากเลยนะคะ มุมนี้ เออใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้วแน่เลยค่ะ เพราะว่าเขามีของอย่างนี้ขายเยอะมากเลยนะคะ น่ารักค่ะ น่ารักน่ารัก แล้วก็นี่ผลิตภัณฑ์เครื่องครัวนะคะ ซึ้งหึงอะไร เอ้ย ซึง พวกอันนี้ก็มีเยอะนะคะ บรรยากาศดีนะคะ สวยนะคะ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ลบสิบเอ็ดองศานะคะ ให้ความรู้สึก ดีนะคะ ไม่หนาวจนเกินไปนะคะ นี้ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตก ไม่ใช่สิคะ ยังยังไม่ตกดินนะคะ ตกประมาณบ่ายสาม ตอนนี้ก็แค่เกือบจะเที่ยงเอง ยังอีกประมาณสองชั่วโมงกว่าๆค่ะ ที่พระอาทิตย์ยังทำงานอยู่นะคะ โอ้โหนะคะ ได้ยินเสียงนกด้วยนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอยังถ่ายก่อนนะคะ เดี๋ยวจะช่วยนะคะ นี่นะคะ สวยไปอีกแบบนะคะ ตอนนี้นอนแล้วค่ะ เอาอาหารลูกสาวออกมาตั้งแล้ว ยังยังไม่ได้ออกช่วยเลย นี่แหละค่ะ สวยๆนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้ก็กำลังจะไปเยี่ยมลูกสาวนะคะ ลงมาก็เลยถ่ายให้ดูนะคะ เป็นยังไงคะ ต้องแสงไฟแล้วหิมะก็ระยิบระยับสวยงามนะคะ ทุกคน นู่นนะคะ เป็นแบบสวยงามนะคะ ระยิบระยับแวววาว อือหือ ก็อย่างว่านะคะว่ากลางคืนพอมันต้องแสงไฟแล้วก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง <sighs> ไปละค่ะ แค่ไปถึงรถแล้วค่ะยังเดินอยู่ไม่ถึงไหนเลย นี่ประมาณบรรยากาศเวลาประมาณแค่ห้าโมงเย็นนะคะ ท้องฟ้าก็จะสวยนะคะ นี่แหละค่ะ พระอาทิตย์ตกดินแต่แสงยังเห็นอยู่นิดหน่อยนึง แต่พอมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มืดไปเลยค่ะ แต่ก็สวยนะคะ แล้วก็จะเห็นระยิบระยับนะคะ แสงระยิบระยับเล่นไฟของหิมะนะคะ สวยนะคะ ยังลงมากี่ทีก็ยังก็ยังชอบเลยนะคะ ระยิบระยับสวยงามตะการตา ไปละค่ะ ยังขึ้นรถก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ